The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's in the cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
ขณะที่ลูกกำลังเรียบเรียงเรื่องราวของตัวเองอยู่นี้ ลูกรู้สึกวิตกกังวลและกลัวกับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในอนาคตเหลือเกิน ดังนั้นลูกจึงได้แต่ภาวนาให้เรื่องราวของลูกส่งถึงครูไม่ใหญ่โดยเร็วที่สุด เพราะลูกเชื่อมั่นว่าเหตุผลในเชิงกฎแห่งกรรมและคำแนะนำของครูไม่ใหญ่ จะเป็นเสมือนฟางเส้นสุดท้าย ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่จ้ะ เป็นแสงสว่างสุดๆนี่แต่บอกเสมือนฟางเส้นสุดท้าย ที่ช่วยเยียวยาสภาพจิตใจลูกอยากมีชีวิตอยู่ต่อไป เพราะบ่อยครั้งลูกได้หาทางออกให้กับชีวิตในการคิดฆ่าตัวตาย และสิ่งที่ช่วยชีวิตลูกไว้ได้ทุกครั้งนั่นก็คือคำสอนของครูไม่ใหญ่ ที่พูดว่าการฆ่าตัวตายมันเป็นบาปมาก ฆ่าตัวตายร้ายกว่าฆ่าคนอื่น และหลังจากตายไปแล้วก็ต้องไปชดใช้กรรมอย่างทรมานยาวนานกว่านี้อีกหลายเท่านัก เกิดใหม่ก็ต้องไปฆ่าตัวตายกันอีก แต่เหตุนี้จึงทำให้ลูกฮึดสู้ขึ้นมาค่ะ เรื่องของลูกมีดังนี้ ลูก ถูกเลี้ยงให้เติบโตขึ้นท่ามกลางครอบครัวที่มีความพร้อมมาตั้งแต่เล็ก เพราะลูกอยู่กับคุณพ่อคุณแม่ซึ่งจบการศึกษามาจากเมืองนอก ดังนั้นท่านยังพยายามให้ทุกสิ่งทุกอย่างกับลูกอย่าไม่ขาดตกบกพร่อง โดยให้เรียนโรงเรียนดีๆ ส่งเสริมด้านกีฬาจนตัวลูกก้าวถึงขั้นเป็นนักกีฬาเขต แข่งขันชนะคว้าเหรียญทองมาได้ อีกทั้งลูกยังได้ถูกประคบประหงมอย่างดี โดยไม่ให้รับรู้ปัญหาใดๆของครอบครัวเลย จึงทำให้ลูกคิดเสมอว่าเราเป็นคนโชคดีคนหนึ่ง โชคดีที่สุดเลย ที่เติบโตขึ้นมาในสภาพครอบครัวที่อบอุ่นเสมอ นี่ แต่แท้จริงพ่อแม่ทะเลาะกันมากแต่ท่านปกปิดไม่ให้ลูกรับรู้ ความรู้สึกภาคภูมิใจได้ดำเนินไปในจิตใจลูกจนกระทั่งลูกเรียนถึงระดับม ห้า และแล้วความสะเทือนใจก็ได้เกิดขึ้นกับลูกเป็นครั้งแรกในชีวิตเพราะอยู่ๆแม่ก็มาบอกลูกว่าแม่ได้หย่าขาดจากพ่อแล้ว ตอนนั้นลูกสับสนและได้พยายามถามเหตุผลจากท่านทั้งสอง แต่ก็ไม่ได้เหตุผลที่แน่ชัดในการหย่าขาดของท่านก็ท่านมีบุญด้วยกันแค่นั้นแหละ ทำให้ลูกได้แต่ร้องไห้แล้วเขาเข้าใจว่าไม่เข้าใจว่าทำไมเรื่องเช่นนี้ต้องมาเกิดขึ้นกับตัวลูก ซึ่งลูกก็ได้แต่บอกกับตัวเองว่าต่อไปนี้เราต้องรับผิดชอบตัวเองแล้วเราไม่มีครอบครัวที่อบอุ่นต่อไปอีกแล้ว หลังจากที่แม่บินไปต่างประเทศ แม่ได้โทรมาบอกลูกว่าแม่ไม่ได้ไปฮ่องกง แต่ไปอยู่อเมริกาเอาหนักเข้าไปอีกอยู่ประเทศมหาอำนาจเลยลูกเอ้ย ซึ่งหลังจากนั้นอีกสองปีแม่ก็ได้แต่งงานใหม่ และแม่ก็ได้ชวนลูกไปอยู่ด้วย แต่ลูกเลือกที่จะอยู่กับพ่อค่ะ เพราะอยากเรียนจบปริญญาตรีที่เมืองไทยก่อน ครั้นเมื่อลูกจบปริญญาตรีแล้วพ่อจึงส่งลูกไปเรียนต่อโทที่อเมริกา โดยที่พ่อบอกว่าพ่อมีเงินพอส่งลูกไหว นี่เห็นไหมจ๊ะ แต่ในครึ่งปีสุดท้ายพ่อโทรมาบอกว่าหมุนเงินไม่ทัน และด้วยความเป็นห่วงลูกยังได้ถามถึงเหตุผล แต่พ่อกลับปิดบังไม่ยอมบอกใครเลย ครั้นลูกซักมากๆเราก็เริ่มขัดแย้งกันอย่างรุนแรงขึ้นเรื่อยๆจนสุดท้ายลูกต้องตัดสินใจบินกลับเมืองไทย พอมาถึงอยู่ๆก็มีหมายศาลมาเรียกตัวพ่อไปขึ้นศาล มีคนแปลกหน้ามามากมายทยอยกันมาทวงหนี้สินที่บ้าน ลูกงงมากว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ลูกพยายามถามเรื่องราวนี้จากพ่อหลายครั้ง แต่พ่อเลี่ยงที่จะตอบจนต้องทะเลาะกันรุนแรง ลูกจึงหันมาใช้วิธีสืบเรื่องนี้ จากคนรอบข้างแล้วก็นำเรื่องมาปะติดปะต่อกันจนกระทั่งได้ความว่า พ่อนำที่ดินที่เป็นมรดกที่คุณย่าให้รวมทั้งทรัพย์สินทั้งหมดของพ่อไปลงทุนทำหมู่บ้าน แต่กลับโดนโกงไปจนหมดตัวรวมทั้งบ้านหลังสุดท้ายที่ครอบครัวเราใช้ซุกหัวนอนพ่อก็นำไปจำนองอีกด้วย ก็เรื่องมันจำเป็นนะลูก รวมทรัพย์สินที่โดนโกงไปตลอดจนเงินที่ต้องใช้หนี้ธนาคารและไฟแนนซ์มีมากถึงสองสี่ สี่สิบสี่ล้านบาท จากความจริงตรงนี้เองทำให้ลูกแทบจะสิ้นสติ แต่ตรงข้ามพ่อของลูกกลับเฉยเมยต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด โดยทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วก็ไม่สนใจอะไรเลย ซ้ำร้ายไปกว่านั้นท่านได้หันมาใช้ชีวิตเยี่ยงคนไฮโซ คือสูบซิก้าซองละหนึ่งร้อยหกสิบบาท ออกไปตีกอล์ฟทุกวัน ซึ่งในแต่ละวันต้องใช้เงินในสังคมนี้ถึงวันละ สามพัน บาท พ่อดำเนินชีวิตอย่างไม่รู้ร้อนหนาวอย่างนี้นานถึงสองปีเต็มๆทั้งๆที่พ่อมีหนี้สินท่วมตัว และยังไม่รู้เลยว่าจะไปหาเงินที่ไหนมาใช้เขาหมด จึงทำให้ลูกต้องพูดกับพ่อว่า เราไม่มีเงินแล้ว ทำไมพ่อถึงใช้ชีวิตแบบนี้ พ่อก็ตอบสั้นๆว่า มันเงินของพ่อ อย่ามายุ่ง โดยพ่อเหตุผลว่า เขายังมีเงินก้อนสุดท้ายอีกสี่ล้านบาท ที่ที่ทำงานให้ตอนออกจากงานแล้ว ซึ่งลูกก็จะกำชับพ่อเกี่ยวกับเงินก้อนนี้เสมอๆว่าอย่าเพิ่งเอาไปทำอะไรเด็ดขาด เพราะมันเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่จะเอาไว้เลี้ยงชีวิตพ่อแล้วนะ แต่ทีนี้มันไม่เป็นอย่างนั้นนะสิคะ เพราะลูกเริ่มสังเกตว่าพ่อเริ่มมีพฤติกรรมเปลี่ยนไป พ่อไม่ไปตีกอล์ฟอีกแล้ว พ่อเริ่มซึม ไม่พูดไม่จาไม่กล้าเข้าสังคม ไม่ยอมออกนอกบ้านเลย พ่อได้แต่นอนจมปลักอย่างสิ้นหวังอยู่กับความทุกข์อะไรบางอย่าง บางครั้งนั่งเก้าอี้อย่างเหม่อลอยทั้งวันทั้งคืน แล้วก็ <laughs> หันมากิน มาม่าแทนอาหารทุกมื้อ เอาอร่อยนะลูก ลูกรู้สึกสังหรณ์ใจ เห็นท่านนอนและนั่งอย่างนั้น จึงมาถามท่านถึงเรื่อง เงินสี่ล้าน จะรู้ว่าเงินสี่ล้านก้อนสุดท้ายได้อันตรธานไปหมดสิ้นแล้ว เพราะพ่อไปเล่นแชร์ลูกโซ่ โซ่เลยพันคอ และโดนโกงไปจนหมด ซึ่งทุกวันนี้พ่อก็ได้แต่ซึมเศร้า รอวันที่เขามาล่าไปขึ้นศาล รอวันที่ธนาคารมายึดบ้านหลังเดียวที่เราอาศัยอยู่ รอวันที่จะไม่มีที่ซุกหัวนอน โดยที่ไม่ยอมทำอะไรเลย ลูกเสนออะไรท่านก็ไม่เห็นด้วยสักอย่าง ท่านบอกว่าท่านจะอยู่บ้านหลังนี้จนตาย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ค่ะ ทำให้ลูกทะเลาะและขัดแย้งกับพ่ออย่างรุนแรงแทบทุกวัน จนลูกเครียดและกดดันและรับไม่ได้ที่พ่อไม่ยอมตัดสินใจอะไรเลย อืมทุกวันนี้ลูกรู้สึกว่า ตัวเองกำลังอยู่ท่ามกลางความมืดสนิทที่เปล่าเปลี่ยวไม่มีใคร และวิ่งหนี ก้อนหินใหญ่ที่กำลังเคลื่อนกันมาทับจากทุกทิศทาง โดยไม่มีใครช่วยอะไรลูกได้เลย โดยเหตุนี้ทำให้ลูกนะเข้าใจลึกซึ้งถึงความรู้สึกของคนที่เขาอยากฆ่าตัวตาย เพราะบ่อยครั้งที่ความคิดชั่ววูบ วูบชั่วนั้นจะไปเอาตามนะ ได้บังคับให้ลูกฆ่าตัวตายเช่นกัน ถึงทุกวันนี้ลูกจะท้อแท้แต่ก็ไม่ถอย จึงหันมาใช้ความรู้ที่จบปริญญาโทจากเมืองนอก มาประกอบอาชีพด้านกราฟิกดีไซน์ออกแบบสิ่งพิมพ์ซึ่งเป็นอาชีพที่ลูกรักมาก และก็มีปัญหามากเช่นกันเพราะลูกมันจะโดนลูกค้าโกงเงินบ่อยๆโดยเหตุนี้ลูกยังต้องทำงานเสริมเพื่อให้เพียงพอกับค่าใช้จ่ายทั้งหมดในบ้าน โดยต้องดำรงชีวิตอย่างปากกัดตีนถีบ แม้จะต้องไปทำงานล้างทำความสะอาดรถยนต์ก็ต้องทำอ่าดีลูก คือกลายเป็นว่าลูกต้องสู้ชีวิตทุกด้านโดยลำพัง ทำงานหนักถึงตีสองหรือตีห้า แล้วบ่อยครั้งก็ไม่ได้นอนเลย ลูกแทบจะไม่มีปัจจัยในการทำบุญ มาทำบุญได้อย่างมากมายนักไม่เป็นไรลูก เราเป็นนักบุญทุนน้อยแต่หัวใจเราเกินร้อยก็โอเค แต่ลูกก็ใช้แรงกายและความรู้ที่ได้เรียนมามาช่วยงานพระศาสนาอย่างเต็มกำลังสาธุคือลูกได้มาช่วยงานออกแบบสิ่งสื่อสิ่งพิมพ์ที่กองสื่อธรรมะ และมาถวายความรู้โดยเป็นอาจารย์สอนการออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ให้กับพระเณรและเจ้าหน้าที่ในวัดค่ะ คุณพ่อเพื่อนสนิทของลูกท่านเป็นนักจัดรายการวิทยุธรรมะชื่อดัง ท่านคำว่าพระธรรมกายและได้เป็นกัลยาณมิตรในเส้นทางธรรมให้แก่ลูก ท่านมักจะมีธรรมะและให้แง่คิดในการดำเนินชีวิตที่ดีให้กับลูกเสมอ ทำให้ลูกรักและคุ้นเคยกับท่านมากและรักท่านเสมือนพ่อแท้ๆคนหนึ่ง แต่โชคร้ายที่ท่านเป็นคนติดบุหรี่ทำให้วาระสุดท้ายตั้งแต่ด้วยโรคมะเร็งปอดในวัยหกสิบหกปี คุณยายของลูกท่านทำบุญตามประเพณีและมักจะฆ่าสัตว์ทำอาหารอยู่เป็นประจำ ในวาระสุดท้ายท่านโดนมอเตอร์ไซค์ชนเสียชีวิตทันทีในวัยหกสิบหกปี คุณตาของลูกท่านเป็นช่างตัดสูทที่มีชื่อเสียงมากทำบุญตามประเพณีและชอบไหว้เจ้า ในบั้นปลายชีวิตท่านตายด้วยโรคมะเร็งลำไส้ในวัยแปดสิบปี คำถามบุญใดที่ทำให้พ่อมีสมบัติมากมายในตอนต้น แต่ต้องอันตรธานหายไปหมดอย่างรวดเร็ว และไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ถูกโกงจนมีหนี้สินมากมาย ทำไมคุณพ่อถึงมีอัธยาศัยไม่กล้าสู้ความจริงและไม่กล้าสู้ชีวิตต้องแก้ไขอย่างไรคะ บุพกรรมใดทำให้คุณพ่อคุณแม่ต้องเลิกกัน ท่านทั้งสองผูกเวรหรือมีกรรมในอดีตกันมาหรือไม่อย่างไร และทำไมลูกต้องมาเกิดในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่เลิกกันและทุกคนไม่รักไม่ช่วยเหลือกันคะ บุพกรรมใดทำให้ลูกเกิดในครอบครัวที่มีความพร้อมมากในวัยต้น และส่งเสริมด้านการศึกษาให้ลูกเป็นอย่างดี แต่ต้องมารับปัญหาหนี้สินที่ต้องช่วยพ่อรับผิดชอบถึงสี่สิบสี่ล้าน ลูกและคุณพ่อทำบุพกรรมอะไรร่วมกันมาคะ เรื่องนี้ก็มีเหตุทั้งสิ้นแหละจ้ะ ลูกมีบุญพอที่จะปลดหนี้สินจำนวนสี่สิบสี่ล้านให้หมดไปไหมคะ และลูกต้องจัดการกับภาวะหนี้สินหรือแก้ไขอย่างไรต่อไปคะ บุพกรรมใดทำให้ลูกต้องมาทำงานหนักมากถึงหลายอาชีพเพื่อแลกกับเงิน และมักจะโดนโกงค่าจ้างเป็นประจำ หากลูกจะเข้าหุ้นกับคนอื่นในการลงทุนทำธุรกิจ ลูกยังมีผังโดนโกงหลงเหลืออยู่บ้างไหมคะ หากมีจะต้องแก้ไขอย่างไรคะ ทำไมลูกชอบงานศิลปะด้านออกแบบสิ่งพิมพ์มาก และในส่วนที่ลูกได้ไปเป็นโยมอาจารย์ถวายความรู้ภิกษุสามเณรและบุคลากรในวัด และช่วยออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ของวัดลูกจะได้รับอานิสงส์นี้อย่างไรบ้าง อดีตชาติลูกเคยเป็นครูมาบ้างไหมคะ เพราะลูกรู้สึกผูกพันและมีความสุขไม่ได้สอนค่ะ ทำไมลูกถึงมีความคุ้นเคยกับพ่อของเพื่อนสนิทมาก อดีตชาติลูกกับท่านและเพื่อนสนิทคนนี้มีความสัมพันธ์กันมาอย่างไร นี่ คุณพ่อของเพื่อนสนิทตายแล้วไปไหนอืม เป็นอย่างไรบ้างได้รับบุญที่อุทิศไหมคะ บุพกรรมใดทำให้คุณยายโดนรถชนตาย ท่านตายแล้วเป็นไหนเป็นอย่างไรได้รับบุญที่อุทิศหรือมีอะไรอยากฝากบอกไหมคะ บุพกรรมใดทำให้คุณตาลูกเป็นมะเร็งลำไส้ท่านตายแล้วเป็นไหนเป็นอย่างไรบ้าง ได้รับบุญที่อุทิศหรือมีอะไรอยากฝากบอกไหมคะ บุพกรรมใดที่ญาติญาติและคนรอบข้างรวมถึงคุณพ่อและลูก ของลูกถึงไม่เห็นด้วยกับการมาวัดของลูกเลย และยังชอบว่าลูกว่าบ้าหรือเป็นโรคประสาทไปแล้วที่มาวัดนี้เนี่ย ลูกต้องแก้ไขบุพกรรมนี้อย่างไรและต้องทำหน้าที่กัลยาณมิตรให้ญาติญาติอย่างไรคะ ลูกคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนสนิทของลูกสร้างบารมีกับหมู่คณะมาอย่างไร มากน้อยแค่ไหนคะมีหน้าที่อะไรในกองทัพธรรมและจะมีบุญเข้าถึงพระธรรมกายในชาตินี้ไหมคะ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งที
แล้วก็นำมาเล่าให้ฟังเป็นนิยายปรัมปรากันจ้า พ่อมีสมบัติตอนต้นมากมายแต่สุดท้ายสมบัติต้องอันตรธานไปหมดอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ต้องโดนโกงไปหมดเพราะ ในอดีตเวลาพ่อทำบุญมักจะปีติยินดีในตอนต้น แต่ต่อมาภายหลังก็จะรู้สึกเสียดายว่าแม้ไม่น่าทำอย่างมากมายเลย ดังนั้นจึงทำให้กรรมตระหนี่ชาติอื่นบรมกรรมที่ไปโกงคนอื่นเข้ามาได้ช่องมารวมส่งผลจ้า เห็นไหมจ๊ะ คุณพ่อมีอัธยาศัยไม่กล้าสู่ความจริงไม่กล้าสู่ชีวิตเพราะ ปัจจุบันชาติเนี่ย ท่านถูกเลี้ยงดูอย่างสุขสบายในตอนต้นชีวิตของท่าน จึงติดความสะดวกสบายหรูหรามาจนคุ้น จมไม่ลงจนอายุมาก จึงมีอัธยาศัยไม่กล้าสู่ความจริงไม่กล้าสู้ชีวิต นี่ จะแก้ไขต้องชวนท่านเข้าวัดปฏิบัติธรรม หัวใจท่านหยุดนิ่งภายในแล้วก็จะทำให้ท่านเข้าใจชีวิตและมีกำลังขึ้นกำลังใจขึ้นจ้ะ คุณพ่อคุณแม่ต้องเลิกกันเพราะศรัทธาศีลทิฏฐิไม่เสมอกัน กับปัญหาเรื่องหนี้สินเงินทองในปัจจุบันอีกทั้งท่านทำบุญร่วมกันมาเพียงแค่นี้ จึงทำให้ท่านต้องเลิกกันทั้งทั้งที่เริ่มต้นชีวิตคู่ เริ่มด้วยความรักกันหวานชื่น แต่ท่านทั้งสองก็ไม่ได้ผูกเวรกันมานะจ๊ะ หมดบุญจากกันนะ ลูกมาเกิดในครอบครัวที่พ่อแม่เลิกกันทุกคนไม่รักกันไม่ช่วยเหลือกันเพราะ เศษกรรมกาเมเจ้าชู้ในอดีตของลูกสมัยที่ลูกเป็นผู้ชาย ที่ทำให้ครอบครัวแตกแยกกันกับขาดบุญในการสงเคราะห์ญาติ บางครั้งลูกก็ทำทานโดยไม่เคารพ คือทำไปงั้นๆน่ะจึงทำให้มาอยู่ในครอบครัวที่ไม่รักกันไม่สามัคคีกันจ้า นี่ ลูกเกิดในครอบครัวที่มีความพร้อมในวัยต้น และส่งเสริมการศึกษาให้ลูกเป็นอย่างดี แต่ต้องมารับปัญหาหนี้สินต้องใช้พ่อต้องช่วยพ่อรับผิดชอบเงินสี่สิบสี่ล้านบาทเพราะ ลูกมีกรรมคล้ายกับพ่อคือ ว่าจะทำบุญมักจะปิติยินดีในตอนแรกแต่มาภายหลังมักจะเสียดายรู้งี้ไม่ทำก็ดีเลย จึงทำให้กรรมตระหนี่ในชาติอื่นๆเข้ามาแทรก อีกทั้งเคยเกิดเป็นญาติสนิทกับพ่อมาในอดีต และได้เคยมีส่วนในการอนุโมทนาบาปในการที่พ่อ ไปโกงคนอื่นเข้ามา พ่อในชาตินั้นที่เป็นญาติกัน ก็เออดีดีเราได้เงินมานี่ จึงต้องมาร่วมรับปัญหาหนี้สินช่วยพ่อรับผิดชอบเงินสี่สิบสี่ล้านบาทจ้ะ ลูกจะจัดการภาระหนี้สินดังกล่าวก็ต้องเริ่มต้นที่ใจก่อน ต้องทำใจให้สงบ เดี๋ยวเราก็จะพบทางออก เมื่อใจสงบแล้วเดี๋ยวดวงปัญญาและกำลังใจก็จะเกิดขึ้น จะรู้วิธีการนะโน้ตฮาวมันจะเกิดขึ้นตอนที่ใจสงบนะจ๊ะ อีกทั้งมันสั่งสมบุญทุกบุญและนึกถึงบุญทุกบุญในใจที่ผ่องใส แล้วก็อธิษฐานจิต ให้บุญนี้ไปตัดรอนวิบากกรรมให้หนักเป็นเบา เบาก็จะหายจ้ะ ลูกจะมาทำงานหนักหลายที่เพื่อแลกกับเงินและมักจะโดนโกงค่าจ้างเป็นประจำเพราะ กรรมในอดีตหลายๆชาติเนี่ยลูกก็ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องบุญ และผลแห่งบุญแต่เชื่อเรื่องหนึ่งสมองสองมือเท่านั้น จึงจะทำให้ประสบความสำเร็จได้ ในหลายๆชาติที่ผ่านมา และชาตินั้นหลายๆชาติก็มีความตระหนี่และก็เบี้ยวค่าแรงลูกจ้างมารวมส่งผลให้เขาเบี้ยว ค่าจ้างมั่งจ้ะ เนี่ยเนี่ยลูก ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น หากลูกจะเข้าหุ้นลงทุนธุรกิจกับคนอื่น ลูกต้องมีความรอบคอบรัดกุมเรื่องการทำสัญญาให้มากกว่านี้จ้ะ มากกว่าความเชื่อใจกันเพียงอย่างเดียวจ้ะ เพราะลูกยังมีผังที่จะถูกโกงอยู่อีกนะ แต่ว่าอยู่บ้างอยู่บ้าง แต่ถ้าลูกรอบคอบ ไม่ฟังให้ดีนะจ๊ะถ้าลูกรอบคอบแล้วมันสั่งสมบุญ นึกถึงบุญ และมหาปูชนียาจารย์บ่อยๆ ก็จะค่อยๆดีขึ้นไปเรื่อยๆจ้ะ ไอ้ที่เขาจะถูกโกงก็ มันก็จะค่อยๆหมดไป ลูกชอบทำงานธุรกิจด้านออกแบบสิ่งพิมพ์มากเพราะ มีอัธยาศัยที่ชอบทางด้านศิลปะมาข้ามชาติโดยมีอยู่ชาติหนึ่ง ลูกได้ไปเกิดเป็นคนธรรพ์สายศิลป์อืมไม่ใช่สายวิทย์ สายศิลป์จึงมีความคุ้นเคยในด้านนี้เท่านั้นเองแหละจ้า อานิสงส์ที่ลูกมาถวายความรู้พระภิกษุสามเณรและบุคลากรในวัดและช่วยออกแบบสื่อสิ่งพิมพ์ของวัด ลูกก็จะได้อานิสงส์โดยย่อนะจ๊ะคือจะมีปัญญาสว่างไสว จะมีความรอบรู้ จะเป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย จะมีพวกพ้องคนดีมากมายจะมีชื่อเสียงในด้านออกแบบศิลปะในภพชาติต่อไป อีกทั้งบุญนี้ก็จะช่วยบรรดาในกิจการในการออกแบบในปัจจุบันนี้มีความเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปจ้า ให้ทำต่อไปนะลูกนะ ลูกมีความสุขในการสอนเพราะมีความสุขในการให้วิทยาทาน เนื่องจากติดนิสัยมาจากชาติชาติหนึ่งก่อนที่จะไปเกิดเป็นคนนั้นสายศิลป์ ได้เป็นครูสอนศิลปะมาก่อน ทุกครั้งที่ถ่ายทอดความรู้ให้ศิษย์ก็มักจะมีความสุขจ้ะ เลยไปเป็นคนทันสายศิลปะ ลูกมีความคุ้นเคยกับพ่อของเพื่อนสนิทมากเพราะ ในอดีตชาติชาติหนึ่งคุณพ่อของเพื่อนสนิทเคยเป็นคุณพ่อของลูกและเพื่อนสนิท แปลว่าลูกกับเพื่อนสนิทเป็นพี่น้องกัน โดยตัวลูกเป็นพี่ชายของเพื่อนสนิท ที่เป็นน้องสาวเพื่อนสนิทเป็นน้องสาวตัวลูกเป็นพี่ชายในชาตินั้นจ้ะ จะมีความคุ้นเคยและผูกพันกันเป็นพิเศษจ้า เป็นพี่เป็นน้องกันเป็นพี่ชายน้องชาย คุณพ่อเพื่อนสนิทตายแล้วก็ไปเป็นเทพบุตรสุดหล่อ มีวิมานทองชั้นดาวดึงส์เฟสสามด้วยบุญที่ทำไว้ในพระพุทธศาสนา ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็ทำให้ท่านมีทิพยสมบัติเพิ่มขึ้นท่านกำลังเพลิดเพลินกับทิพยสมบัติบนสวรรค์ และฝากมาบอกว่ามีความสุขมากและได้รับบุญที่ทุกคนอุทิศไปให้จ้า คุณยายโดนรถชนตายเพราะกรรมในอดีตและปัจจุบันฆ่าสัตว์ทำอาหาร แต่จะว่าชาติหนึ่งได้เคยฆ่าสัตว์ แต่เอาท่อนไม้ทุบศีรษะ ที่คอของวัวตัวนั้นแล้วก็เชือดเฉือนเนื้อมาเป็นอาหาร มาส่งผลจ้ะ แต่แล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นมนุษย์แล้วไม่อาจจะรับบุญได้และก็ไม่มีข้อความใดฝากมา คุณตาเป็นมะเร็งลำไส้เพราะกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารในอดีตมาส่งผล ตายแล้วก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับกลางในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้วก็มีสภาพดีขึ้นทุกด้านจ้ะ ตอนนี้ท่านบอกว่าท่านอยากจะได้บุญอีกจ้ะ ให้ทำวัดระบาดไปให้ท่านนะจ๊ะ ญาติและคนข้างๆรวมทั้งคุณพ่อมีเหตุด้วยกับการมาวัดของลูกเพราะ กรรมในอดีตลูกนะขาดบุญชวนคนเข้าวัด อีกทั้งมีเศษกรรมในการไปห้ามไม่ให้คนมาทำบุญอีกด้วยมารวมส่งผลจ้ะ ใครก็จะทำบุญก็ไปพูดตัดรอนกำลังใจเขา จะแก้ไขลูกก็ต้องทำหน้าที่กัลยาณมิตรกับท่านเหล่านั้นด้วยใจที่ใสเยือกเย็นและอดทน อีกทั้งต้องหมั่นอนุโมทนาบุญในการสร้างความดีของผู้อื่นผู้มีบุญอื่นด้วยจ้า ตัวลูกคุณพ่อคุณแม่และเพื่อนสนิทของลูกสร้างบารมีกับหมู่คณะมา โดยคุณพ่อคุณแม่เคยร่วมบุญสร้างบารมีกับผู้อื่นร่วมบุญกับผู้อื่น ที่เขามาทำบุญกับหมู่คณะจึงมีสายบุญอยู่บ้างกับหมู่คณะจ้า ร่วมบุญกับคนอื่นเขา ตัวลูกเองก็เคยสร้างบุญกับหมู่คณะมาจึงมักทำบุญแบบตามอารมณ์ จึงทำให้วิบากกรรมเก่าในอดีตได้ช่องมาตัดรอน เพื่อนสนิทก็เป็นกองเสบียงประเภทบางครั้งเต็มที่บางครั้งตามอารมณ์ นี่ ตัวลูกและเพื่อนสนิทก็เป็นกองเสบียงดังกล่าว และช่วยสนับสนุนการเผยแผ่ชาตินี้ให้ตั้งใจนั่งธรรมะให้เต็มที่อย่างถูกหลักวิชา ก็จะสามารถเข้าถึงพระธรรมกายได้จ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ให้ตั้งใจสร้างบารมีเต็มที่ในทุกบุญและอธิษฐานจิต ตามติดไปดุสิตบุรีวงมนต์พิเศษเขตบรมโพธิสัตว์จะได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.